สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe ครับ อยู่หลังเวทีครับมื้อนี้ครับ โอ้ย มาเบิ่งแม่ๆเพิ่นกินข้าวเพีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อันนี้แม่
แม่น้องแก้มค่ะ
แม่น้องแก้ม อันเนี้ย
ลุง ลุง
ลุงน้องแก้ม ฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะ แม่น้องเดียค่ะ
แม่น้องเดียเนาะ โอ้ย เป็นจังไดลูกได้ขึ้นบนเวทีสาวน้อย ความรู้สึกเป็นจังไดแน่ เอาจากแม่น้องแก้มก่อนเอา
ตื่นเต้นอยู่จ้า
ว่าเป็นจังไดกระแสตอบรับแฟนคลับ FC สาวน้อยเฮา
ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ
ว่า
ค่ะ
มามื้อแรกนี่ก็น้องๆก็ตกประหม่ากันเป็นแถว
แม่นค่ะ
พอมื้อสองมื้อสามมา โอ้ย เห็นรอยยิ้มเพิ่นบนเวที เห็นการฟ้อนกันหยัง โอ้ย
มื้อคืนแฮงห่าวค่ะ มื้อคืน
เนาะ
ห่าวกัน
บัดนี้
ม่วนกันไม่สั่น
คืนแรกมาลัยบ่หลาย คืนสองสาม ปุ้ย แต่ละคน
พ่อฮักแม่ฮัก
แม่น พ่อฮักแม่ฮัก สาวน้อยก็จังซี่แหละ มีแต่คนน้ำใจดีกันทั้งนั้นเลย บัดนี้พอได้มายืนบนเวทีสาวน้อย อยากถาม
พ่อฮักแม่ฮักเยอะเลยเมื่อวานเนี่ย
บ่ มาหาแม่
เยอะเลย
ค่ะ เดียค่ะ
มาหาแม่น้องเดียเนาะ อ๋อ เดี๋ยวไปถามแม่น้องเดียบ้าง เอา
น้องแก้มอุตส่าห์ถอดกระโปรงทิ้งอ่ะ จะต่อ ม.4 อ่ะ ถอดกระโปรงทิ้ง
เป็นจังไดแม่น้องเดีย
ค่ะ
บนเวที
จ้า น้อง
เห็นลูกแล้วเป็นจังได
โอ้ย ภูมิใจค่ะ เป็น
ครับ
เพิ่นก็ใฝ่ฝันมาโดนแล้วจ้า ว่าอยากมาอยู่ตรงจุดๆนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าโอเคละค่ะ
ครับ
ผ่านละล่ะ ก็คิดว่าเพิ่นสานฝันเพิ่นได้ละล่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เห็นแฟนคลับ FC โอ้ย กะฮักกะหอมน้อง
แม่นค่ะ
โอ้ย กะดีใจนำแม่เด้อ
ค่ะ
บัดนี้ก็สู้กับลูกตั๊วบัดนี้
แม่นค่ะ พร้อมสู้ พร้อมสู้ค่ะ
ครับ
จั่งใดก็สู้
ครับ อันใดที่พอสิบอกสิหยังสิได้ก็สิฝากบอกดอก
ค่ะ
อันใด
ฝากทางนี่ล่ะจ้ะ
เนาะ FC ฝากมาก็สิได้บอก ฝากบอกต่อดอก
บอกสอน
ให้ FC ฮักหอมตั๊ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ น้องเฮ็ดหยังบ่ถืกก็บอกโลดจ้า สอนเอาตัวบัด
ครับ โอ้ สะออน สะออน มื้อนี้ก็ได้พวงมาลัยอีกทีนะ
ค่ะ ได้พ่อฮัก 500 พ่อฮักเศรษฐี
โอ้
500 ค่ะ
ครับ นี่ ผลของการทำดี นี่แหละครับ ศิลปินมาอยู่สาวน้อยบ่ต้องว่าหยัง ขอให้นำเสนอเจ้าของตัวตนด้านหน้าเวทีบนเวทีแบบนี้แหละครับ พ่อฮักแม่ฮักก็พร้อมสนับสนุน เป็นกำลังใจ เป็นค่าน้ำค่าใน ค่ากินค่าอยู่ตั๊ว แม่นบ่แม่
จ้า
เออ
พอได้ค่าแต่งตัว
ยังไม่ได้ลงไลฟ์ใช่ไหม
ซ้ำแต่งเป็นเนาะ
บ่แม่นค่าแต่งตัวแล้ว ค่ารองพื้นรองหยังเนาะ
ลูกมักค่ะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสนับสนุนธรรมดา
แม่น แม่น ก็สู้ไปนำลูกตัว
ไปยากมายากก็สู้กันไปลองเบิ่ง
ครับ
เนี่ยติดตามอยู่เนี่ยเสี่ยบี้อ่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ติดตามเสี่ยบี้นะครับผม
เขาว่าเขามาว่าหล่อแท้ว่าซั่น
มันหล่อหม่องใด
ติดตามมาโดนแล้ว
แต่ก่อน
FC พ่อแล้วเนาะ
แต่ก่อนก็หล่ออยู่ แต่เดี๋ยวนี้บ่หล่อแล้ว มาอยู่นำหมอลำแล้วเฒ่าลง เฒ่าลงอีหลีแม่
เฒ่าไหน พ่อแม่ FC ก็ยังว่าพ่อบี้ยังหล่อเหมือนเดิมอยู่ หล่อเหมือนเดิมอยู่
บ่ล่ะ
พ่อกานต์ชัย พ่อนนท์
แต่ก่อนนี่หล่ออยู่ เพราะว่าบ่ได้ออกแดดจังซี่
พ่อกานต์ชัย
พอมาอยู่นำหมอลำแล้วเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งเลย
ตากแดดเนาะค่ะเนาะ
บ่ เราต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยการกินง่ายอยู่ง่าย
ใช่ ใช่
หมอลำถ้าอยู่บ่ได้นี่ เฮ็ดอาชีพอิหยังก็บ่สู้ดอก
ช่องเจ้านี่ข่อยก็ติดตามอยู่มั้ง
เออ ก็สิแม่นตั๊ว
ติดตามอยู่เด้อล่ะ
ติดตาม
เสี่ยบี้ เสี่ยบี้
ครับ นี่แหละ
เสี่ยนนท์ว่าซั่นดีกว่า
นี่แหละตัวเป็นๆ เลย
ก็ยังหล่อคือเก่ายังว่าเด้อล่ะพ่อ
ครับ สู้กับสาวน้อยมาตั้งแต่
นี่อยู่มาตั้งแต่หนุ่มโจเข้ามาใหม่ๆ เลยนะ
แม่น
อยู่ตั้งแต่หนุ่มโจเข้ามาใหม่ๆ อ่ะ
แม่น อยู่สู้กันมาจนฮอดพี้แล้ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของออนทัวร์กรุงเทพฯ เห็นพลังของ FC โซนกรุงเทพฯ แล้วเป็นจังไดแม่
โอเคเลยค่ะ ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ แม่น
หน้าเวทีเนาะ
แม่น
เริ่มมีฮู้จัก
แม่นค่ะ
แถมบอสเพิ่นฉลาด เพิ่นเก่งเด้
แม่นค่ะ
เพิ่นบริหารความคิดเพิ่นกว้างไกล เพิ่น เขาเอิ้นว่าหยัง เล่นโซเชียลเป็น
ใช่ ใช่
เพิ่นก็นำเสนอลูกเต้า โอ้ย ให้แฟนคลับ FC ได้เห็น
จ้ะ
นี่แหละ อีกหนึ่ง
มันเป็นโอกาสด้วย
อีกหนึ่งโอกาสของน้องๆ
ค่ะ แม่น
ดังไปหน้าได้บัดนี้
แม่นค่ะ สาธุ
อ้าว อีหลี ลูกแม่ให้มันดัง ก็อย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อ
ฮักกันเบิดซุคน
ฮักกันไว้เด้อ
บ่ทิ้ง
อาจ
ฮักจนมาหาพุ้นละเนาะ
จับกันเป็นกลุ่มไปได้มาใส่ไปกลุ่ม
แก้มจะเด็กกับเพื่อน
บอกให้น้องๆ อย่างเดียวว่า ให้มั่นคง ให้มั่นคงในสติเจ้าของ อย่าไปหลงโซเชียล อย่าไปหลงกระแส จำทางเจ้าของมาให้ได้ สิเตือนไว้แค่ส่ำนี้แหละ
แม่นค่ะ
เจ้าของมาด้วยความลำบาก พอเจ้าของดัง เจ้าของเริ่มมีชื่อเสียง อย่าหลงทาง
แม่นค่ะ
ให้จื่อทางมาให้ได้ ให้แม่ฝากเตือนย้ำหม่องนี้ให้หนัก
ๆ มีหยังก็บอกเตือน
แม่น แล้วก็อย่าหลง อย่าหลงก็คือกระแสดราม่า อย่าไปผูกพันมัน อย่าไปผูกแบบว่า เฮาอยู่ในกลุ่มนี้ อย่าไปอยู่กลุ่มนั้น อย่า ให้คิดเจ้าของให้ว่ามาตั้งใจมาทำงานหาเงิน มีกระแสก็ปล่อยวาง อย่าไปอ่าน ซุมื้อนี้ศิลปินเห็นบ่ในโซเชียล เห็นตัวอย่างยกง่ายๆ คือดำดงเห็นบ่
จ้า จ้า
พอดังแล้วมีกระแสมันก็ต้องมีดราม่า พอมีดราม่าก็ดีดตัวออก แล้วเราจะหากินได้อย่างไร
จ้ะ
นี่แหละ ศิลปินหมอลำคือกัน เห็นกระแสกะหลายอย่าง คือจั่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยโดนกระแส คือว่าฮักแพงโดนกระแสจั่งซี้ อย่าไปยึดติดกับกระแสมัน เราเป็นศิลปินรุ่นใหม่ เฮาก็ต้องสู้ ยึดหลักเดียว ให้แม่สอนลูกๆ ยึดหลักเดียวคือมาทำงานหาเงินลูก
ทำงานเพื่อองค์กรเท่านั้น
ใช่ เพื่อองค์กร เพราะครอบครัวเราลำบาก กว่าเฮาสิเดินมาอยู่บนเวทีได้ โอ้ย เฮาต้องสานฝัน เฮ็ดจั่งใดจั่งพ่อโจ้สิฮับเฮา เห็นบ่ พอพ่อโจ้ฮับเฮาก็ต้องสู้ให้เพิ่นให้ได้ เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เอา มีหยังอยากฝาก FC บ่
ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเดียแหน่เด้อ แม่น้องเดียค่ะ
ครับ จ้า เอา ฟังพี่บัดนี้
ฝากน้องแก้ม
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแก้มแล้วก็พวกพี่ๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศิลปินเนาะ ที่อยู่มาก่อนหน้านี้
แม่นค่ะ
ครับ แล้วก็ศิลปินหน้าใหม่ไต่ดาว ทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์ แต่ละคนละท่านแหละครับ อายุยังน้อยอยู่ 10 กว่าปีเอง ก็มาสู้ บ่ฮู้ว่ากระแสสิเป็นจั่งใดก็ขอเว้าแทนเลยเนาะ ก็ขอฝาก
ครับ ก็ฝาก FC นะครับสาวน้อย
ครับ
อย่าเปรียบเทียบเด็กๆ นะครับ ให้เด็กๆ มาหาฝันกัน
ครับ
อย่าเปรียบเทียบกันว่าคนโน้นคนนี้คนนั้น ให้กำลังใจทุกๆ คนนะครับ ขอบคุณ FC ครับ
เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าน้องๆ ก็อายุเพิ่งแค่ 10 กว่าปี เพิ่นก็บางคนบางท่านก็บ่ได้ยืนบนเวทีมาก่อนนะครับ เพิ่งมาอยู่บนเวที บางทีบางอย่าง
พอเปรียบเทียบก็เด็กจะอยู่ลำบาก
ก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไร ฝีไม้ลายมือยังไม่มีฝากให้เห็น เพิ่งมาฝากบนเวทีนี้แหละ แล้วก็
เป็นเด็กคนนี้ คนนี้เป็นเด็กคนนั้น
อันไหน
ทีนี้เด็กมันจะทำตัวลำบากแล้วทีนี้
อันไหนจะบอกให้น้องพัฒนาตัวเอง ก็
ค่ะ
รับทุกคำติชมเนาะแม่เนาะ
จริงๆ แล้วเด็กๆ ก็รักกันทุกคนแหละ แต่ FC อะบางทีไปเปรียบเทียบ
ครับ
ไปแบ่งแยกกัน
รักกันดีมากเลย
ครับ แม่ๆ ก็รับทุกคำติชมของแฟนคลับ FC แหละครับ อันใดบนเวทีอีหล่าบ่ยิ้มบ่ก็แนะนำมา อีหล่าฟ้อนบ่งามบ่แนะนำมา เฮาฝึกฝนได้เนาะแม่เนาะ
จะได้ไปฝึกฝนตัว
แม่น
ไปในตัว
อันใดว่า โอ้ย อีหล่าคือหน้าบูดแท้บนเวที โอ้ บ่เป็นหยัง เฮาฝึกฝนได้ครับ
มาแล้วเนี่ย
ครับ อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
แม่หน่อยมาแล้ว
เอาพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนเด้อแม่น้องเดีย แม่น้องแก้มครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ